ดีกับทุกคนนะคะสำหรับ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ สี่หก เราเข้าเป๊ะมาก เห็นไหมสี่มาจริงเห็นปะนะคะแล้วก็ตัวเจาะด้วย สี่สิบหก นะคะเออสองตัวบนเราปังเวอร์นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นยังไม่เสียเวลานะคะสำหรับ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ เดือนหน้านะคะ พร้อมแล้วที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไอติมอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิกนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้เป็นจุดของอ่าบ่อน้ำองค์พญานาคราชปู่ศรีสุโธค่ะนะคะก็เลยถือโอกาสตรงนี้เนี่ยพาทุกคนมาส่องดูเลขปิงปองแล้วกันนะฮะเสริมเสริมเข้าไปนอกเหนือจากใบแนวทาง แล้วก็นอกเหนือจากธูปที่จุดให้ในทุกๆงวดอยู่แล้ว เดี๋ยวงวดนี้เสริมเป็นเลขปิงปองไปให้ทุกคนเผื่อชอบเผื่อตรงใจไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะฮะสำหรับหนึ่งตุลาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอ่ะกล้องมาใกล้ๆเลย เลขแรกนะคะ อุ้ยเลขสามคุณผู้ชม เลขสามนะคะ เดี๋ยวขึ้นมารอบหน้าเดี๋ยวจะเอาหมึกมาเขียนเพิ่มให้นะคะลูกบอลนะ โอเค อุ้ยเลขสี่ เออเลขสี่นะคะ สามสี่สี่ สามสี่สี่และสามสี่สี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าใครที่ชอบก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะสำหรับรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีไปด้วยกันค่ะ พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ รัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมาขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะสำหรับ สี่หก นะคะตัวเจาะของเราเข้าเต็มเต็มเม็ดเดียวเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะมาต่อกันที่หนึ่งตุลาคมมอบความปังให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะหนึ่งตุลาคมไอติมชอบไปที่เลขเก้านะคะ สายรูดสายวิ่งวิ่งเก้ารูดเก้าเลยนะคะสำหรับตัวเจาะนะคะก็คือ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และก็ เก้าเจ็ด นั่นเองนะคะ ตัวที่ไอติมชอบมากและอยากให้ทุกคนลองตามลองวัดดวงไปกับไอติมดูก็คือ เก้าห้า นั่นเองคุณผู้ชมนะชอบมากๆเลยเพราะว่าไอติมจัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะสามที่นั่งค่ะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งเก้าห้า แล้วก็หกเก้าเจ็ด นะคะ ชอบมากๆเลยสำหรับสามที่นั่งก็คือ หนึ่งเก้าห้า นั่นเองนะคะ ถ้าใครที่ชอบเหมือนกันใจตรงกันลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดู ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ
เลือกได้หรือยังครับว่าในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้จะเลือกตัวเลขตัวไหนดีในการเจาะดวงนะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเจาะดวงนะครับทำยังไงให้ดวงเฮงดวงปังกว่าปกตินะครับก่อนหน้านี้ผมได้เปิด ตัวเปิดดวงไปแล้วนะครับก็คือเลขห้าสี่นะครับชุดเปิดดวงทั้งหมดนะครับชุดที่เกี่ยวกับดวงจะมีเลขห้าทั้งหมดเลยนะครับผมจะเน้นไปที่เลขห้านะครับท่านใดที่มีเกณฑ์เปลี่ยนซิมซื้อเบอร์ใหม่หรือซื้ออะไรใหม่ๆนะครับเข้าบ้านนะทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับแนะนำให้เป็นตัวเลขลงท้ายด้วยเลขห้านะครับ ถ้าจะดีถ้าใครต้องการเปิดดวงก็ห้า สี่ สี่ ห้านะครับให้ติดเลขท้ายไว้นะครับเลขท้ายอาจจะเป็นเลขท้ายบิลเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ประมาณนี้ต่อไปเป็นชุดเจาะดวงนะครับชุดเจาะดวงจะเป็นเลขห้าเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็ความหมายก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นห้า แต่จะเป็นห้าศูนย์นะครับห้าหนึ่งห้าศูนย์ท่านใดต้องการที่จะไปเจาะดวงตัวเองให้เฮงให้ปังกว่าเดิมนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับหรือท่านใดจะนำไปเสี่ยงโชคอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับแต่อยากแจ้งให้ทุกคนทราบสักนิดหนึ่งนะครับของผมนะ ไม่มีปากลิงก์ไม่มีเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีเข้ากลุ่มแล้วก็ไม่มีแจกของนะ ท่านใดที่โดนทักแชทหรืออะไรต่างๆนะครับมีแอดนั่นนู่นนี่นะครับห้ามเด็ดขาดนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพราะว่าสำหรับผมจะมีแค่คำอวยพรเท่านั้นนะครับวันนี้ที่เราเจอกันนะครับคงเป็นเรื่องที่ดีขอให้ทุกคนโชคดีจากนี้และตลอดไปนะครับโชคดีครับ